พี่น้องครับช่วงวาเลนไทน์นี่จะแม่นดราม่าหลายอีหลีเนาะครับเนาะ สำหรับ แค่ คลิปเดียวนี่ครับพี่น้อง ที่เพิ่นไล่นั่นเนาะคนน่ะก็เอาไป เว้า หลายอย่างนะครับ อย่างล่าสุด นะครับอันนี้คือความคิดเห็นที่ ผู้ใดก็มีสิทธิ์สิแสดงความคิดเห็นได้นะครับ พี่น้องแสดงความคิดเห็นมาเลยครับ เรื่องนี้ผมไปเห็นนะครับ จังหวะ ที่พระเอกนะครับ เพิ่นสิเอาสติกเกอร์ ไปติดแก้มน้องนะครับ ซึ่งก็บ่ฮู้ละ ว่าน้องสิมักอยากให้ติด หรือบ่อยากให้ติดแต่น้องหันหน้าหนีเนาะครับก็มีคน เพิ่นเอามาเว้าเรื่องนี้ล่ะครับว่า เป็นหยังเด็กน้อยบ่มักคือสิ นำติดอยู่ได้นะครับ อันนี้มันต่างมุมมองเนาะครับเนาะ สำหรับ ผู้เพิ่นมองแล้วว่า สิไปนำติดคักหยังแท้เด็กน้อยเนาะครับ คือเด็กน้อย ด้วยความใสซื่อเนาะ ก็แสดงหน้าตาออกมาอยู่แล้วล่ะครับว่า บ่มัก แต่ มันก็มีกลุ่มที่สนับสนุนนะครับว่า เด็กน้อยก็คือเด็กน้อย ด้วยความที่พระเอกฮักเด็กน้อยก็เลยต้องไปติดพยายามติดอยู่หั่นเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่าผิดว่าถูกครับผู้ใดสิคอมเมนต์แบบใด ความเห็นจั่งใดก็บ่ตรงกันครับ สิ่งที่คนมองอยู่ก็คือ ว่า อยากแสดงบทบาท ความเป็นผู้นำ แบบนั้นบ่เนาะครับเนาะนั่นคือคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะพี่น้อง พี่น้องก็ลองขอไปเบิ่งโลดครับ มันมีคลิปที่เพิ่นเอามาล่ะครับเยอะแยะอยู่หั่นพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มาเว้ากันขนาดเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะครับ เอฟ ซี ผู้นั้นก็ ถือว่า กลับมาโจมตีคอมเมนต์ ที่ไปเว้าในเรื่องแบบนี้เนาะครับเนาะอืม เพิ่นก็ว่าเป็นหยังเฮ็ดอีหยังก็มีแต่สิผิดเบิดแท้ คือบ่เปิดใจแน่ สิว่าจั่งใดล่ะครับมันก็เปิดเบิ่งเบิดนั่นละ ถ้าคนมัก มันก็ชื่นชมไปนำกันแต่ ถ้าบ่มักเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มักครับ มันสิมาบังคับกัน ให้มักคือกันมันก็บ่แม่นนะครับ ผู้ใดมักกินป่นก็ต้องจ้ำป่น ผู้ใดมักลาบปลา ก็กินลาบปลา นั่นล่ะครับขนาดมันใกล้เคียงกันมันยังมักบ่คือกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับความคิดเห็นที่ เพิ่นเว้าไปเนี่ยมันแตกต่างจาก เอฟ ซี ฝั่งเพิ่นที่เพิ่นอ่ามักว่าโอ้เฮ็ดถูกพระเอกเฮ็ดดีเหมาะสมแล้วอ่าสิเป็นผู้นำหรือว่าเออต่อไปเป็นคู่เจนเป็นคู่จริงหรืออาจสิเป็นพ่อในอนาคตก็ได้ อันนั้นก็ มันเป็นเรื่องของอนาคตมันบ่เป็นเรื่องของปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ อนาคตก็ว่ากันไปครับถ้ามันเป็นจั่งใดมันก็สิเป็นไปตัวแต่ถ้าคอมเมนต์แล้วเนาะสิมาว่าแต่ เพิ่นปั่นอยู่หั่นมันบ่แม่นนั่นเพิ่นก็แสดงความคิดเห็นห่วงใยในตัวเด็กน้อยนะครับบ่แม่นว่าเพิ่นสิเว้าไปแบบ บ่ได้คิดเด้เพิ่นก็เบิ่งคือกันอาการของเด็กน้อย พี่น้องก็สิเบิ่งอาการบ่ออกบ่ครับ ผมก็ว่า คนที่มาว่านี่ก็ คือบางเทื่อเนาะ เขาก็สิเป็นมุมมองที่อยู่หั้นนั่นล่ะเออป้าอิหยังก็อยู่หั้นเบิดนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า บ่ปิดกั้นอืมเพิ่นบ่บล็อก เพิ่นเปิดเผยสาธารณะตัวครับ นี่ล่ะเป็นจั่งใดบาดครับเฮ็ดอิหยังอย่าสมาแสดงบ่ต้องมาเว้าให้คนได้รู้ดอกเฮ็ดก็เฮ็ดไปเงียบๆแต่ตัวเจ้าของไปพอมาเว้าจั่งซี้บ่มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาครับ อืมเฮ็ดให้คนมองว่าเป็นจั่งใดมาตรฐานเจ้าจั่งใดสองมาตรฐานบ่ บัดแม่คือเฮ็ดจั่งซั้นได้บัดพ่อเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้ หรือว่าสิอยากให้ไปอยู่นำพ่อเบิ่งครับ ก็ลองเบิ่งก็ได้ติครับว่าเพิ่นสิเลี้ยงดีหรือบ่ดีนะครับ มันสิรู้สิอ้างแต่ตัวเจ้าของเลี้ยงมาแต่น้อยจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นมันบ่แม่นลูกเจ้าของ อย่ามโนครับ มันมโนมาเอาเองบ่ได้ดอกสิว่าแต่เลี้ยงตั้งแต่น้อย ก็ ก็เป็นหยังล่ะครับเลี้ยงเพิ่นก็จ้างเพิ่นบ่ได้ ให้ให้อยู่เฮ็ดฟรีเนาะครับ อืม สิว่าแต่ตัวเจ้าของมันก็มีผลประโยชน์คือกันถ่ายขอกถ่ายคลิปอยู่หั้นก็เงินรายได้จักแสนพู้นเอามาโชว์อยู่นั่นเด้ เป็นประเด็นอยู่เจ้าของก็สิจำบ่ได้บ่ครับ ต้องจำครับในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดแล้วให้คนอื่นเว้านั่นน่ะ นิ่งๆไปก็ดี เห็นบ่คันลุงก็ยังมาเฮ็ดอยู่นั่นเด้ แสดงออกมาอยู่นั่นเด้ครับ เป็นจั่งใดบาดครับ อืม นี่ล่ะคือสิ่งที่ตัวเจ้าของ บ่อยู่ซื่อๆแหม อ่านั่นล่ะครับ สมควรถ้ามันได้อิหยังนำเขาเจ้ามาก็ต้องเงียบๆนิ่งๆไป พอมาเฮ็ดแสดงตัวตนเจ้าของออกมาถูกทัวร์ถล่มยับ รับบ่ได้ มีแต่สิปิดเฟซหนีเงียบเชียบ แม่นปิดไปเพิ่นก็บ่ได้งึดออนซอนหรอกครับ แล้วก็สิจั่งเปิดมาใหม่จั่งซี้บ่ โอ้ยแล้วแต่ครับ บ่ผู้ใดไปติดตามเพราะปานนั้นนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมักบ่มักครับอยากติดก็ติดไปก็บ่ว่ากันครับ อ่าส่วนผมน่ะบ่ได้ไปติดตามผู้ใดดอกครับ อืมอยู่ที่ใจตัวเจ้าของนี่นะครับสิมักหรือบ่มัก เอฟ ซี เฮาคิดว่าจั่งใดครับ ถ้าคอมเมนต์แล้ว มันสิไปผิดตับเพิ่นปานนั้นบ่อืม คือเพิ่นมุมมองอะเนาะเพิ่นก็มองว่าเด็กน้อยมันแสดงอาการแบบนั้นออกมาเนาะครับเนาะก็เลยเอาออกมาเว้ากันซื่อๆ เออ สิ โอ้ผู้คอมเมนต์มาก็ เอฟ ซี ก็คักเลยเด้ครับพี่น้องทางท่านก็ได้ เว้าออกมาโอ้ยบางคำก็ฟังบ่ได้ดอกครับ บ่บ่อยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังย้านเดือดนั่นนะ อืม เพราะว่า เขาก็ คือคิดได้จั่งซั้นล่ะครับ บ่มีหยังที่ สิแปลกใหม่เดะ ไปแต่รูเจ้าของคือเก่าล่ะครับ อืม คิดว่าถูกแล้วเฮ็ดดีแล้วจั่งซี้เนาะ จิ้นจน จนเหี้ยนล่ะครับมันจิ้นหลาย เออนั่นล่ะครับ พี่น้องก็ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับขอจักเที่ยแหน่เถาะนี่คอมเมนต์มาให้กำลังใจจักหน่อยนะครับ เออเว้าอยู่นี่ล่ะครับ คนนี่ว่าพอแฮงนะแต่ว่าก็บ่สนดอกก็สิเว้าคือเก่าล่ะครับ ในมุมมองของเฮาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็หลายครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้กำลังใจบางคนก็ว่าผมคักอยู่เดะแต่บ่เป็นหยังดอกครับ ขอบคุณคือกันครับที่เพิ่นด่าให้ครับ ขอบคุณซุแนว ดีกว่าเนาะครับเนาะ